ใช่พี่คือจริงๆเราก็ต้องแอบขอบคุณคอร์สพี่นิวมากๆเลยนะคะที่ทำให้หนูรู้สึกว่า
ขอบคุณครับ
กูต้องแบบกระโดด ก้าวข้ามทุกอย่างให้ตัวเองอะแบบว่าไหนมาลองดูดิมันจะแบบจะได้ไหมแบบตอนแรกคือตั้งเป้าไว้ว่า1อาทิตย์เนี่ยต้องได้25เคสใช่ไหมคะพี่นิวแต่ก็แบบ
โอ้
มันไม่ถึงอะพี่แบบแต่ก็แค่แบบเจ็บใจตัวเองว่าแบบว่าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะคือมันเป็นไปได้เราทำได้คือจริงๆแล้วหนูอะ ตั้งวันหนูประมาณ3วันแรกค่ะหนูทำไปประมาณ10เคสค่ะพี่นิว
3วัน 10เคส
ก็คือ ใช่พี่นิว
โอ้ยทำเยอะกว่าแพลทินัมบางคนอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> โอ้พี่ผมขอโทษไม่ได้พลาดพิง
แบบ แต่คือ feeling อะ feeling มันรู้สึกว่ามันต้องทำให้ได้มันต้องเก็บให้ได้
อ่าฮะ เฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
แล้วมันก็คือ แล้วคือมันได้ฝึกทุกทุกอย่างเลยอะพี่แล้วมันก็ได้รู้สึกว่าเอ้ยเราลืมอะไรไปบ้าง แล้วก็กลับมาทวนมาอ่านมาดูว่าเอ้ยเคสนี้เราไม่ได้พูดแบบนี้
อืม อืม
เราต้องเติมเราต้องตบแล้วแต่คือใดๆทุกเคสแล้วหนูใส่ความตื่นเต้นแล้วก็ความแบบว่าความผู้เชี่ยวชาญอะพี่ที่แบบว่า
อ่า
เนี่ยแบบ
อืม
เธอเชื่อฉันนะ เธอต้องดีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือทุกคนก็แบบเริ่มเหมือนกับว่าเขาเหมือน เปิดใจเพิ่มมากขึ้นแล้วเหมือนรู้ว่าอ๋อถ้าเขามีปัญหาเรื่องผิวอ่ะเขาต้องถามเรานะ หรือเขาจะมาถามเรานะ
เออนี่คิดถึงเราเลย อ่า
เขาต้องคิดถึงเราหนูแบบพยายามคือตอนแรกคือตอนหนูไม่กล้าคาดหวังที่จะปิดได้เท่าไหร่แต่หนูรู้สึกว่าแต่ก็ต้องทำเต็มที่
อืม อ่าฮะ
ลุยลุยลุยจนเคสที่5ค่ะคือเขาตัดสินใจ True Beauty เพราะเขาแบบสนใจแบบเรื่องผิวอะ
อ่าฮะ
หนูว่าพี่เชื่อหนูกินเถอะอร่อย แต่ใดๆแล้วคือหนูอะพกไปด้วยแล้วก็ให้เขาชิมด้วยค่ะพี่ คือจริงๆแล้วเริ่มรู้สึกว่าการที่เราอะสาธิตด้วยแล้วก็มีข้อมูลด้วยอะมันจะทำให้เคสมันเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะพี่อือฮึ
อืม อืม พี่ถามหน่อยพี่ถามหน่อยพี่ถามเลยนะเอาพี่ถามแบบคนทั่วไปเลยนะ
ประมาณนี้ค่ะพี่ ค่ะ อือฮึ
สี่เคสแรกที่แบบไม่ได้อะไรเลยนะคือเอาพูดตรงๆหนูคิดยังไงสี่เคสแรกเนี่ยพี่ถามจริงๆนะมี fail ป่ะ
พี่เอาจริงถ้าตอนแรกที่แบบไม่ได้โฟกัสว่าฉันต้องทำให้ครบ25เคสอะตอนแรกถ้าเป็นเมื่อก่อนหนู fail เลยนะหนู fail ตั้งแต่เคส2แล้วแหละแต่ตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่า
อืม อืม
แบบมันต้องเก็บให้ครบ25ก็เลยแบบว่า4เคสก็เพิ่ง4เคสเองจะหวังอะไรมากมาย
อืม
มันก็เลยแบบต้องให้ลุยต่อพี่ว่าแบบมันต้องได้ในสักเคสอะ
อืม โอ้ยดาวไลน์ผมฟังไว้นะครับ
มันเหมือนเรา <laughs> คือก็แบบคือได้ความตื่นเต้นจากพี่มาเลยมากๆเลยเหมือนกันเลยนะคะว่าแบบเรา25คนอ่ะมันต้องได้ในสักคนเดียวอ่ะมันจะต้องได้แล้วอย่างน้อยคือ25คนก็ต้องรู้แล้วแหละว่าฉันคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังอะไรเงี้ยแล้วเธอต้องมาถามฉันนะ25คนต่อจากนี้อะไรเงี้ยพี่
อืม
เลยรู้สึกว่าสู้ต่อเก็บต่อค่ะพี่
โอ้ยเนี่ยเป้าหมายชัดเจนมากเลยพี่อยากขอบคุณน้องมากเลยอ่ะ ประกาศเป้าหมายเลยเอาเลยเอาจริงๆ
ขาดเป้าหมายเลยนะคะพี่
อืม
จริงๆแล้วอ่ะปีเนี้ยต้องบอกว่าเดือนเนี้ยหนูปล่อยเป้าหมายว่าหนูต้องไป
อืม
21% ให้ได้
โอ้โห
แล้วคือตอนนี้คือแบบ ที่มันจะมีความคำหนึ่งที่แบบมันชื่อหนูอะใช้ย่อคำว่าประสาทแดกอะค่ะประสาทแดก <laughs> มันต้องเป็น feel นี้อะพี่หนูรู้สึกว่ามันต้องคุ้นคิดอยู่ตลอดว่าฉันจะทำยังไงทำยังไงทำยังไงแล้วหนูรู้เลยว่าการที่เราโฟกัสว่าแบบทำยังไงทำยังไงมันมักจะมาให้เราเสมอมากกว่าที่เราแบบว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ยพี่
อืม
ตื่นโคตรตื่นเต้นอะพี่โอเคเป้าหมายก็คือ 21% เดือนนี้ค่ะพี่สู้